พลังคลื่นเต่าสถาน ไม่กล้าเข้ามาใกล้หรือไง ฟ้า โง่สิ้นดี เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยสักนิด เลวเอ้ย เธอหายตัวไป เมื่อกี้โดนเข้าเต็มๆแน่นอน แล้วก็ teleport ไป นั่น เราตามไม่ทันแล้ว ฉันใช้พลังทั้งหมดไปแล้ว แต่เธอไม่หมดสักที โอ้ ทำไมหน้าตาเศร้าแบบนั้นล่ะพี่ชาย ประมาทแบบนี้ไม่ควรเลยนะ โกฮัง เออ ฉันนึกว่าเธอจะลังเลซะอีก เธอฆ่าพี่ชายตัวเอง งั้นบาบิดี้คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ครบสามพอดี